เอกับ10และ Q เข้ามาสวยงามฮะโอ้โห10,000 เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับพบกับเวลาเช่นเคยนั่นเองครับผมเรามาอยู่สล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมหลามจะมาพร้อมกับแจกเครดิตฟรีนั่นเองนะครับผมวิธีรับกันง่ายๆนะครับผมหลามจะโชว์โค้ดขึ้นมาในหน้าจอนะครับผมแล้วนำโค้ดเข้าไปกรอกนะฮะรับฟรีนะครับผม50เครดิตนั่นเองนะครับผม
เคกับเจ
สำหรับใครที่อยากได้นะฮะต้องนั่งดูคลิปให้จนจบนะครับผมจะโชว์โค้ดขึ้นมานะครับสำหรับใครที่กดเลยไปนะครับผมได้ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ใครช้าก็อดเหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะไปดูเกมกันดีกว่านะครับผมมาเริ่มไปครับผมเล่นจะเป็น10 บาทไปก่อน ยังไง Q เข้ามาสวย K โอ้โหเปิดเทอร์โบเลยกันมันอืดเหลือเกินยังไง ได้มา551นั่นเองนะครับผมไปกันต่อครับผมมาเกมไวหน่อยนิดนึงนะฮะ K เข้ามาสวยงามตามด้วย A เข้าไปต่อเป็น Y มาครับผมแล้วตามด้วย10มากับกระดิ่งมาสวยงามเป็น Y มาต่อครับผมได้สมบัติกับ J เข้าไปต่อโอ้โหได้10เข้ามาอีกจังหวะนี้แล้วยังไง ไปกันต่อครับผมมายังไงโอ้โหโอ้โห เอ๊ะทรงอย่างนี้มันถ้าเกิดว่าวๆอย่างนี้ต้องขยับ bet เผื่อ scatter จะเข้านะฮะหรือเปล่านะครับผมไม่ต้องดูกันยังไงK เข้ามาสวยงามแล้วตามด้วย10เข้าไปต่อครับผมแล้วยังไงได้ Q เข้าไปครับผมช็อตนี้โอ้โหได้ J กับกระดิ่งมาครับผมแล้วยังไง Y มาช็อตนี้สวยเลยตามด้วย Q เข้ามาอีกแล้วนะฮะแล้วมาอีกไหมไม่มานะครับผม แหมโชคดีนะได้ขยับ bet พอดีนะครับผมแหม ถ้าเกิดว่าว่าวอีกต้องขยับ bet ทันทีนะครับผม มันเป็นสูตรนะฮะเป็นสูตรของพี่หลามนั่นเองนะครับผม มา ไปกันต่อ K เข้ามาครับผมถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องขยับ bet นะครับผมมา K เข้ามา โอ้โหกระดิ่งมาต่อเป็น Y มาครับผมได้อะไรอ่ะได้ Q กับ A มาครับผม ผักมาไหมสวยงามฮะได้10กับผักเข้าไปต่อเป็น Y มาครับผมได้ J กระดิ่งเข้าไปต่อนะฮะเป็น Y มาต่อโอ้โห2,800ไปดิฮะโอ้โหรู้เรื่อง ไปดิครับแตกไปดิ 3,000 เน้นๆนะฮะโอ้โหแตกมาอย่างนี้อ้าวไม่ซื้อได้อย่างไรก็ต้องจัดไปสักหน่อยแล้วกันนะฮะผม scatter 6ตัวมาขอคูณหน่อยมาคูณเพิ่มคูณอีกตัวนึง แม่คูณน้อยจังวะ แต่ก็ได้หมุนเยอะอยู่นะครับผมได้ไป12หมุนกับคูณ2นั่นเองนะฮะไปดูกันนะครับผม ยังไง มาครับผมเปิดมาด้วยตามด้วยสมบัติไปก่อนนะครับผมแล้วยังไง Q เข้ามาอีกครับผมขอแค่ไหล3ตัวตัวไหนก็ได้นะฮะขอแค่ไหลอย่างเดียวนะครับผมค่อยไปแพงไม้ท้ายเอาแล้วกัน ยังไง ไปครับผม มาต่อฮะยังไงโอ้โห อย่าว่าวอย่างนี้ได้ไหมขอสักอันหนึ่งนิดนึงก็ยังดี ไปอยู่ที่8ไม้ครับผมเอ้ยวายมาสวยงามเรือไปก็อึกมาครับผมโอ้โห700สวยงามเจโอ้โหได้เป็นเคเป็นวายมาสวยเลยได้เจลงมาต่อกับ10เข้าไป ขอเคหน่อยขอเคหน่อยเค เคเข้ามาสวยงามฮะแล้วยังไงต่อ เอกับ10และ Q เข้ามาสวยงามฮะโอ้โห10,000 K กับ J เข้าไปอีกโอ้โห700มานี่ครับผมโคตรคุ้ม มาดิฮะโอ้โห อึ้งไปทีหนึ่ง13,000ไปดิฮะอยู่ที่8ไม้ ไปต่อครับผม10กับ K แล้ว Q มาครับผมสวยงามเลยฮะช็อตนี้แล้วตามด้วย J ลงมาหรือเปล่า J กระดิ่งแล้ว K ลงมาต่อครับผมโอ้โห แล้วยังไงไหล10เข้ามาต่อครับผมโอ้โห ซีดเลยช็อตนี้ซีดเลยแตกหมื่นโอ้โหไปฮะอยู่ที่7ไม้สุดท้ายครับผมมายังไง ว้าวไป ยังไงต่อ15,000ไปขอ15,000หน่อยไปอีกนิดเดียวเองอ่ะอีกแค่80กว่าบาทเองอีก70กว่าบาทเนี่ย10เข้ามาสวยงามได้แล้ว15,000โอ้โหไหนๆก็ไหนๆแล้วไป20,000เลยไหม <laughs> อะไรคือเอา2นะครับผม มาอยู่ที่3ไม้สุดท้ายครับผมยังไง วายมาฮะเคกระดิ่งมาสวยงามครับผม891นั่นเองนะฮะแล้วตามด้วย10มาหรือเปล่าโอ้โห10ไม่มานะครับผมได้มา900แล้วกัน ไปฮะ2ไม้สุดท้ายครับผม K กับ A เข้ามาสวยงามฮะ870ไปแล้วนะครับผมแล้วยังไงต่อมาอีกไหม ตอนนี้อะไรก็ได้นะครับผมตัวไหนก็ได้นะฮะโอ้โหได้ตังค์หมดอะบอกเลยคูณสูงไปแล้วอะ มาไหมนึกว่าจะปิดฉากสวยๆหน่อยนะครับโอ้โหเสียใจได้มาทั้งหมดตีต้นๆก็ 17,000แล้วกันนะครับผม ถือกำไรดีอยู่นะฮะ เอาละครับผมจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ไอ้หลามต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ใครสนใจเล่นเกมนะฮะหลามทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะยังไงก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ